สุดยอดไอเดียธุรกิจคิดได้เมื่อเจอ COVID สิบเก้า ในวิกฤตย่อมมีโอกาส เพียงแต่หลายคนเมื่อเจอกับปัญหาก็ท้อแท้หมดหวังและหมดกำลังใจ ไอเดียที่ควรจะมีก็เลยไม่เกิด กลายเป็นจมปลักกับปัญหา และมองว่าโชคชะตาทำไมเล่นตลกกับเราจัง ในสถานการณ์แพร่ระบาดของ COVID สิบเก้า เป็นเหมือนศึกชี้วัดทางธุรกิจ และคัดเฉพาะคนที่แข็งแกร่งเท่านั้นให้อยู่รอด ในขณะที่บางคนเจอปัญหาแล้วอึ้ง นิ่ง ไม่รู้จะทำอะไร แต่กับคนอีกกลุ่ม เขาคิดให้แตกต่าง มองหาโอกาสที่ซ่อนในวิกฤต กลายเป็นไอเดียธุรกิจที่คิดได้เมื่อเจอ COVID สิบเก้า โดยเว็บไซต์ thaifranchisecenter ได้รวบรวมมาเป็นตัวอย่าง เพื่อแสดงให้เห็นว่าโอกาสย่อมเป็นของคนที่ไม่ทิ้งโอกาสเท่านั้นค่ะ หนึ่ง Smart Curry นับตั้งแต่มีมาตรการให้คนอยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ บริษัทหลายแห่งให้พนักงาน work from home มากขึ้น พฤติกรรมของคนส่วนใหญ่ จึงหันมาสั่งซื้อสินค้าออนไลน์มากขึ้น จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ผู้ให้บริการแอปเรียกรถ Smart Taxi และโลจิสติกอย่าง Kerry จึงร่วมมือกันเปิดบริการใหม่ ในชื่อว่า Smart Curry หรือเข้าใจง่ายๆว่าเป็นบริการแท็กซี่ส่งของนั่นเอง เป็นการหารายได้ให้กับแท็กซี่ ในช่วงนี้ไม่ค่อยมีผู้โดยสาร โดยแท็กซี่ที่จะเข้าร่วมนั้นต้องแต่งกายสุภาพ กางเกงขายาว รองเท้าหุ้มส้น สวมหน้ากากอนามัย จากนั้นก็สามารถสมัครเข้าโครงการได้ทันทีค่ะ สอง บริการ Flavor from Top Hotel บรรดาธุรกิจโรงแรมในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของ COVID สิบเก้า ต่างก็ได้รับผลกระทบกันไปจำนวนมาก ด้วยเหตุนี้จึงเกิดความร่วมมือกันระหว่าง เก้า โรงแรมชั้นนำ นั่นก็คือ เกต และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้เปิดตัวบริการ Flavor from Top Hotel ส่งเมนูจากโรงแรมดังถึงบ้านคุณ เพื่อให้การสนับสนุนธุรกิจโรงแรมในกรุงเทพ ให้เข้ามาร่วมเป็น partner กับ เกต และสามารถให้บริการ Delivery ส่งอาหารจากร้านอาหารชั้นนำของโรงแรม พร้อมส่วนลดค่าคอมมิชชั่น เพื่อช่วยลดภาระและสร้างโอกาสในการเพิ่มรายได้ให้กับธุรกิจในภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ โดยมีโรงแรมชื่อดังที่เข้าร่วม เช่น Royal Orchid Sheraton มณเฑียร Riverside และอมรันต์ สุวรรณภูมิแอร์พอร์ต เป็นต้นค่ะ สาม ตุกตุกเอ็ก รถตุกตุกเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของ COVID สิบเก้า ทางเพจ Facebook Smiling ตุกตุกที่ให้บริการเช่ารถ เช่าเรือท่องเที่ยว จึงได้สร้างบริการใหม่นั่นคือ ตุกตุกเอ็ก ซึ่งเป็นบริการรับจ้าง รับส่งของและพัสดุต่างๆ ในเขตกรุงเทพ ในราคาประหยัด โดยคนขับและพนักงานที่พร้อมให้บริการกว่า ห้าสิบ ชีวิต รายละเอียดเบื้องต้นในการรับส่งสินค้าเช่น ส่งอะไรก็ได้ขนาดไม่เกินความกว้าง หนึ่ง ร้อย ความยาว หนึ่งร้อย และความสูง เก้าสิบ รับของที่ไหนก็ได้ภายใน สิบ กิโลเมตร จากอนุสาวรีย์ชัยไปส่งทั่วกรุงเทพ รับประกันของไม่เสียหายแน่นอน ใช้งานง่ายไม่ต้องดาวน์โหลดแอป ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อเที่ยวเท่านั้น สี่ แพนกวิน อีทชาบู เสิร์ฟชาบูถึงบ้านพร้อมหม้อต้ม ร้านบุฟเฟ่เป็นธุรกิจที่ได้รับผลกระทบโดยตรง เนื่องจากปิดร้าน ห้ามให้ลูกค้านั่งรับประทานอาหารในร้าน ซึ่งทางแพนกวิน อีทชาบู ก็ได้เริ่มทำอาหารส่งแบบ Delivery ด้วยแพนกวิน Mystery Box เสิร์ฟอาหารเมนูพิเศษแบบให้ลูกค้าได้ตื่นเต้น ว่าข้างในจะเป็นเมนูไหน ซึ่งจะเป็นการเปิดรับออเดอร์แบบวันต่อวันนอกจากนี้ทางร้านยังต่อยอดไปสู่การทำ pre-order ชาบูพร้อมหม้อ ด้วยการจัดเซตชาบูที่มีให้เลือกหลายแบบ และมีการพ่วงหม้อชาบูไปให้ลูกค้าในราคาแค่พันกว่าบาท ได้ทั้งชาบูอร่อยๆ แถมยังได้หม้อต้มอีกด้วย ห้า โรงหนังแบบ Drive-in แม้จะไม่ใช่ไอเดียแปลกใหม่ที่เกิดเพราะ COVID สิบเก้า ระบาด แต่ก็ถือว่าเป็นการแพร่ระบาดของ COVID สิบเก้า ที่ทำให้โรงหนังแบบ Drive-in กลับมาคึกคักเป็นพิเศษ ยกตัวอย่างความเฟื่องฟูของธุรกิจนี้ เช่น โรงหนังแบบ Drive-in ที่กรุงโซล ที่มียอดขายตั๋วเพิ่มขึ้น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกสัปดาห์ และจะขายหมดตลอดในช่วงวีคเอนด์ รวมไปถึงโรงหนังแบบ Drive-in ในอเมริกาที่มีกว่า สามร้อย แห่งที่ผู้ประกอบการบอกว่ายอดขายโดยรวมเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และต้องเพิ่มรอบการฉายให้มากขึ้นด้วย นอกจากในเกาหลีใต้และอเมริกา ในอีกหลายประเทศที่มีธุรกิจโรงหนังแบบ Drive-in ก็มียอดคนใช้งานเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน หก หน้ากากอนามัยแบบเจาะรู อาจไม่ใช่ธุรกิจใหม่ แต่เป็นไอเดียที่คิดได้ และจะได้ผลในยุค COVID สิบเก้า ระบาดเท่านั้น สำหรับช่วงนี้ที่หน้ากากอนามัยกลายเป็นไอเทมที่เราต้องใช้ แต่ปัญหาสำคัญคือเมื่อปิดปากด้วยหน้ากากอนามัย ก็จะทำให้เราดื่มน้ำได้ยาก ถ้าจะดื่มอะไรสักอย่างก็ต้องเปิดหน้ากากออกมาแต่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งในเกาหลีใต้ที่จำหน่ายพวกเครื่องดื่มกาแฟ ก็ได้ผุดไอเดียหน้ากากอนามัยเจาะรู โดยมีรูยางที่บริเวณหน้ากากไว้สำหรับลูกค้าเปิดจุกยาง และดื่มกาแฟหรือเครื่องดื่มได้ทันที โดยที่ไม่ต้องถอดหน้ากากออกมา ซึ่งก็ถือว่าเป็นไอเดียสุดเจ๋งในยุค COVID สิบเก้า ระบาดที่ดูน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เจ็ด ห้องเช่าป้องกันการหย่าร้าง ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าปัญหาการหย่าร้างจะมากขึ้น เพราะผลมาจากการแพร่ระบาดของ COVID สิบเก้า ยกตัวอย่างคือในเมืองจีนที่ประกาศปิดเมืองไปเป็นเวลานาน ผลคือมีตัวเลขของสามีภรรยาที่หย่าร้างเยอะมาก คาดว่าด้วยความกดดัน ด้วยความเครียด และปัญหาที่ต้องอยู่รวมกันเป็นเวลานาน ทำให้เกิดเรื่องนี้ ซึ่งคาโซคุ บริษัทสตาร์ทอัพในญี่ปุ่น ได้ผุดไอเดียนำธุรกิจให้เช่าห้องพักที่บริษัทมีอยู่กว่า ห้าร้อย ห้องทั่วญี่ปุ่น มาใช้รับมือกับปัญหาดังกล่าว โดยชูจุดขายเรื่องการตกแต่ง ที่สามารถใช้เป็นที่พักผ่อนหรือ work from home ก็ได้ ในราคา สี่พันสี่ร้อย เยน หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อวัน พร้อมกันนี้ยังมีบริการให้คำปรึกษาปัญหาการหย่าร้าง โดยผู้เชี่ยวชาญฟรี สามสิบ นาทีอีกด้วย แปด ตลาดสดยุค COVID สิบเก้า จะเรียกว่าเป็นไอเดียธุรกิจได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่อย่างน้อยวิธีการแบบนี้ก็ช่วยให้คนที่มาจับจ่ายในตลาดรู้สึกปลอดภัย ซึ่งวิธีนี้ถูกนำมาใช้ในสถานการณ์แพร่ระบาดของ COVID สิบเก้า โดยเฉพาะ เป็นเรื่องของตลาดสดแห่งหนึ่งในเมืองกะลอ รัฐฉาน ประเทศเมียนมา ที่ได้นำพื้นที่ถนนมาจัดพื้นที่เป็นตลาด ให้แต่ละแผงมีระยะห่างกัน หนึ่งถึงสอง เมตร ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือคนที่มาจับจ่าย ต้องสวมหน้ากากอนามัย และต้องเว้นระยะห่างต่อกัน กลายเป็นภาพพ่อค้าแม่ค้านั่งกันแบบห่างๆ ในพื้นที่ของตัวเอง ก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดี ซึ่งในประเทศไทยก็มีหลายแห่งที่ใช้ไอเดียแบบนี้เช่นกันค่ะ เก้า ฝึกสุนัขดมกลิ่นหาผู้ป่วยติด COVID สิบเก้า สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าหน่วยสุนัขช่วยตรวจสอบทางการแพทย์ หรือ Medical Detection Dog ซึ่งเป็นองค์กรการกุศล โดยการฝึกสุนัขดมกลิ่นหาโรคในผู้ป่วยประเทศอังกฤษ ร่วมมือกับวิทยาลัยสุขอนามัย และเวชศาสตร์เขตร้อนแห่งกรุงลอนดอน พร้อมด้วยมหาวิทยาลัยเดอรัม ประเทศอังกฤษ ในการฝึกสุนัขดมกลิ่นเพื่อหาผู้ป่วยที่ติดเชื้อ COVID สิบเก้า โดยทางองค์กรจะฝึกสุนัขเป็นเวลา หก สัปดาห์ ในการดมกลิ่นเก็บตัวอย่างจากกลิ่นตัวของผู้ป่วยที่ติดเชื้อ COVID สิบเก้า เพื่อฝึกสำหรับการดมกลิ่นคัดกรองผู้คน หาผู้ติดเชื้อไวรัสดังกล่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ติดเชื้อแต่ยังไม่ออกอาการป่วย ซึ่งการฝึกดังกล่าวนั้นจะเป็นการฝึกดมอย่างปลอดภัยต่อตัวของสุนัขเองด้วย สิบ หุ่นยนต์รับปริญญา การแพร่ระบาดของ COVID สิบเก้า ส่งผลไปยังวงการการศึกษาที่ทำให้เรื่องของการเรียนการสอนต้องหยุดชะงัก รวมถึงในมหาวิทยาลัยหลายแห่งต้องเลื่อนการรับปริญญาออกไป แต่มหาวิทยาลัยในกรุงโตเกียวได้โชว์ไอเดียสุดเจ๋ง ด้วยการให้ตัวแทนบัณฑิตบังคับหุ่นยนต์สวมชุดครุยที่ชื่อว่านิวมีจากที่บ้าน ส่วนบัณฑิตที่เหลือเพียงแค่วิดีโอคอลเข้ามาผ่านแอปพลิเคชัน Zoom เมื่อมีการขานชื่อ หน้าของบัณฑิตก็จะปรากฏบนจอของหุ่นยนต์ จากนั้นเจ้าหุ่นยนต์ก็จะเดินไปรับใบปริญญาจากมือของอธิการบดี และยังสามารถพูดคุย โต้ตอบและถ่ายภาพกับอาจารย์ได้แบบเรียลไทม์ด้วย และถึงแม้ว่าหุ่นยนต์รับปริญญาที่ว่านี้จะไม่ใช่ไอเดียสำหรับการทำธุรกิจ แต่เชื่อว่าหากพัฒนาต่อเนื่องต่อไปในอนาคต อาจมีการรับปริญญาด้วยวิธีนี้เพิ่มมากขึ้นก็ได้ ว่ากันว่าเมื่อประตูบานหนึ่งปิดย่อมต้องมีประตูอีกบานที่เปิด นั่นหมายถึงโอกาสทางธุรกิจไม่ได้ตีบตันทั้งหมด คนทำธุรกิจต้องรู้จักใช้ไหวพริบ แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าไม่ว่าจะปัญหาหนักเบา ผู้ประกอบการก็ควรมีแผนสำรองไว้รับมือ ซึ่งหากมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจมานาน ก็อาจจะช่วยเรื่องนี้ได้มาก หรือบางทีประสบการณ์ที่ว่าอาจหมายถึงใจสู้ไม่หวั่นไหวกับปัญหา ดังนั้นคนทำธุรกิจที่มีคุณภาพต่อให้เจอเรื่องเลวร้ายแค่ไหน เขาก็จะสู้และก้าวผ่านมันไปให้ได้ ไม่ใช่การนั่งโทษแต่โชคชะตา โทษดวง โดยที่ตัวเองไม่พยายามแก้ไขอะไรเลยค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ